พระเนื้อผงทั่วไปยอดนิยมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พระนางพญาเนื้อดินสร้างก่อนปี 2500 มีพิมพ์เทวดา มีหน้ามีตาสังฆาฏิอกนูน สมเด็จเนื้อชันหมากสร้างก่อนปี 2500 พระสังฆจายสร้างก่อนปี 2500 มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก พระสมเด็จพุทโธปี 2507 พระจันทร์ลอยปี 2507 สมเด็จหลังรูปเหมือนตะกรุด3ดอกปี 2012 มี3พิมพ์ มีพิมพ์พระประธาน พิมพ์ขัดสมาธิและหูใบสี พระสมเด็จฐานสิงห์หูใบสีปี 14 พระสมเด็จ9ชั้นปี 14 มี2พิมพ์ มีอกตรงกับอกเว้า อนุสรณ์ปี 2016 มีพิมพ์หันข้างกับพิมพ์พระพุทธ พระสมเด็จหลังข้อสารดำปี 2016 มีพิมพ์ฐานสิงห์กับใบโพ พระสมเด็จปกโพปี 18 มีบล็อกขอบเหลี่ยมกับขอบมน สามเหลี่ยมปี 2018 ขาโต๊ะมีเนื้อเกสรใบลาน ปี 18 ไม่มีตะกรุด พระจันทร์ลอยมีขอบเหลี่ยมขอบมนเนื้อเกสร ส่วนสามเหลี่ยมขาโต๊ะปี 19 จะมีตะกรุดมีใบลานเกสร สมเด็จเยนอินเดียปี 2019 มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนื้อเกสร พระประจำวันเกิดปี 2020 มีใบลานมีเกสร พระผงพระประธาน กับพระพิมพ์ของขวัญสร้างปี 2021 เนื้อเกสร พระกิบบัวใหญ่ปี 2521 มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก พระกรรมฐานปี 2021 มีเนื้อเกสรกับเนื้อใบลาน พระลูกเหมือนพิมพ์ใหญ่ปี 2023